สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทอง1สลึงทอง2สลึงบอกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีรายละเอียดไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ